สำหรับคนที่ใช้ Windows 11 นะครับ และกำลังหาวิธีการนะครับ เปิดเจ้าตัวติ๊กถูกนะครับ หรือว่าปิดเจ้าตัวติ๊กถูกตรงนี้นะครับ ให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆดับเบิลคลิกเจ้าตัว This PC ขึ้นมาก่อนนะครับ หรือใครจะกดเข้ามาที่โฟลเดอร์ไหนก็ได้นะครับ จากนั้นให้เราสังเกตที่แถบเมนูทางด้านบนตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีให้กดที่ปุ่ม Alternate 1 ทีนะครับ และก็ไปที่เมนู View ครับผม ให้กดลงมาได้เลย จากนั้นให้เราเอาเมาส์ไปชี้ที่เมนูล่างสุดครับผม หรือว่าเมนูโชว์นั่นเอง ทางด้านขวามือนะครับ เขาจะเปิดเมนูแบบนี้ขึ้นมา ให้เพื่อนๆกดไปที่เมนู Item Checkbox นะครับ ที่เป็นไอคอนรูปโฟลเดอร์แล้วก็มีสีฟ้าแบบนี้นะครับ ให้เรากดลงมาได้เลย และลองสังเกตดูนะครับ ทางด้านหน้าตรงนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย ก็จะเห็นว่ามีกล่องสี่เหลี่ยมขึ้นทางด้านหน้า หรือว่าทางด้านบนแบบนี้นะครับ ส่วนสำหรับใครที่ต้องการจะปิดนะ ก็ทำวิธีเดียวกันเลยครับผม กดไปที่เมนู View นะครับ จากนั้นไปที่เมนู Show เหมือนเดิม และทางด้านขวานะครับ ให้กดไปที่เมนูเดิมได้เลย Item Checkbox นะครับ เพื่อให้ติ๊กถูกทางด้านหน้าเขาหายไปนะครับ แบบนี้ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
Okay.
โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับสำหรับคนที่ติดปัญหาสงสัยไงพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป ก่อนปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ